ตับอักเสบจากไขมันคืออะไร ก่อนไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง P&Pwellness กันไว้ด้วยนะคะ ตับอักเสบจากไขมันนะคะ หรือชื่อเรียกทางการแพทย์ เรียกว่า NASH นะคะ คือภาวะที่ไขมันเนี่ยสะสมในตับจนเกิดการอักเสบ และทำลายเซลล์ในตับ เมื่อทำลายแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นระยะลุกลามของภาวะไขมันพอกตับ ซึ่งก็จะเรียกว่า NAFLD นั่นเอง สรุปง่ายๆเลยนะคะ NAFLD คือมีไขมันสะสมในตับ แต่ว่ายังไม่ได้อักเสบ NASH ก็คือมีไขมันในตับเริ่มอักเสบ แล้วก็เริ่มทำลายเซลล์ในตับ หากไม่ได้รับการดูแลหรือไม่ได้รับการรักษานะคะ อาจจะพัฒนาเป็นตับแข็ง เลวร้ายที่สุดก็คือมะเร็งตับนั่นเอง สาเหตุของตับอักเสบจากไขมันนะคะ ก็คืออ้วนลงพุงหรือว่าผอมลงพุง หรือที่เรียกว่า TOFI เบาหวานชนิดที่ 2 ไขมันในเลือดสูง ภาวะดื้ออินซูลิน อาหารหวาน อาหารแปรรูปต่างๆ ที่เราชอบทานกันนะคะ แล้วก็พฤติกรรมที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย และพันธุกรรมหรือว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองสำหรับอาการนะคะที่บอกว่าเรากำลังเป็นตับอักเสบหรือเปล่านะคะ บางคนอาจจะไม่มีอาการเลยนะคะ อาการหลักๆก็จะเป็นอาการเหนื่อยง่าย เพลียเรื้อรัง แน่นชายโครงข้างขวา ค่าเอนไซม์ตับสูงผิดปกติ บางรายอาจเริ่มมีอาการบวมน้ำหรือดีซ่านในระยะรุนแรงนั่นเองสำหรับการวินิจฉัยนะคะสำหรับใครที่กังวลว่าตัวเองนะคะ จะเป็นตับอักเสบจากไขมันนะคะ ก็แนะนำให้ไปพบคุณหมอนะตรวจเลือดดูค่า AST ALT นะคะ แล้วก็อัลตราซาวด์บริเวณช่องท้องเพื่อดูไขมันในตับสำหรับใครที่กังวลนะคะ แนะนำให้ไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอนะคะ เพื่อแน่ชัดแล้วก็เริ่มดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะคะ เรามาดูแลสุขภาพให้ดีไปด้วยกันนะคะ